โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย เป็นโรงเรียนที่สร้างกุลสตรีศรีล้านนาเชียงใหม่ เนื่องในวาระครบ 90 ปี ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้กับ ผู้บริหารคณะครู นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ทุกๆคนประสบแต่ความสุขความเจริญทำสิ่งใดในสิ่งที่ชอบที่ประกอบด้วยธรรมขอให้สำเร็จทุกประการเทอญ
ในโอกาสนี้ขอแสดงความชื่นชม ความยินดีกับโรงเรียนที่ได้เฉลิมฉลอง 90 ปีของโรงเรียน หรือ 9 ทศวรรษของโรงเรียน ซึ่งเราเห็นว่าโรงเรียนเรนาเชลีวิทยาลัยนั้นเป็นโรงเรียนที่ตั้งมาเริ่มแรกเดิมทีของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้จัดการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนเชียงใหม่ได้มีโอกาสในการศึกษาที่มีคุณภาพที่ดี โรงเรียนเรนายึดมั่นในปรัชญาและการจัดการศึกษา เพื่อให้ทุกคนเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีคุณภาพทางการศึกษา จึงเป็นที่เชื่อมั่นของผู้ปกครองนักเรียนทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ได้ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนเรนา และทุกคนที่เป็นจบจากโรงเรียนเรนาแล้วก็เป็นผู้ที่สร้าง คุณงามความดีให้กับจังหวัดเชียงใหม่และประเทศชาติ เป็นจำนวนมาก ในโอกาสนี้ก็ขอแสดงความยินดีและขออำนวยอวยพร ให้คณะบุคลากร ทั้งผู้บริหารโรงเรียน คณะครูนักเรียนทุกคนจงมีความสุขและมีความเจริญ สร้างคุณภาพการศึกษาให้แก่นักเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปครับ
90 ปีศิษย์เรยีนาร่วมใจ จากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก พันผูกสายใย ช่วยเหลือและรับใช้รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
90 ปีแห่งความภาคภูมิใจ ที่จะก้าวต่อไปด้วยพลังและความหวัง
À l'occasion de la célébration de la 90e année de notre école, j'ai le grand plaisir de féliciter et de souhaiter une bonne continuation pleine de succès et beaucoup de prospérité.
เนื่องจากครบรอบวาระ 90 ปี ของโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ขออวยพร ให้คณะซิสเตอร์ คณะครู และนักเรียน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ตลอดกาล
อำนวยพรให้ ทางโรงเรียนเรยีนา แล้วก็คณะซิสเตอร์ คณะครู มีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน และขอให้ทำกิจกรรมต่างๆช่วยเหลือสังคมหรือว่าชุมชนรอบๆข้างโรงเรียน ก็ขออวยพรในการ ครบรอบในครั้งนี้ด้วยครับ
British Council ขอร่วมแสดงความยินดี พร้อมทั้งส่งความปรารถนาดีมายังคณะผู้บริหารและบุคลากรทุกท่านของทางโรงเรียน และขอให้การดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ประสบความสำเร็จดังที่มุ่งหวัง เป็นกำลังเพื่อเสริมสร้างความรู้ และพัฒนาความสามารถให้กับนักเรียนสืบต่อไปค่ะ
เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 90 ปี โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย โรงเรียนเชียงใหม่นาฏยศิลป์สากล หรือสถาบันเชียงใหม่บัลเล่ ขอร่วมแสดงความยินดี ขอองค์พระแม่มารีได้ช่วยทรงอำนวยพระพร ให้คณะคณาจารย์ ขอคณะซิสเตอร์ คณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนเรยีนา เชลีวิทยาลัย ทุกท่านได้ประสบความเจริญก้าวหน้า ได้สร้างสัมฤทธิผลให้เกิดขึ้นแก่เยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่และในจังหวัดใกล้เคียง อย่างยั่งยืนมั่นคงสถาพรตลอดไปค่ะ
ในนามโรงเรียนดนตรียามาฮ่านครพิงค์เชียงใหม่ สถาบันดนตรียามาฮ่าขอแสดงความยินดีในวาระครบรอบ 90 ปีของโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ขอขอบพระคุณคณะซิสเตอร์และผู้บริหาร ที่ได้ช่วยดูแลจัดการศึกษาให้เด็กๆได้มีพัฒนาการทางด้านการศึกษาที่ครบถ้วน ผลงานของศิษย์เก่า ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ รวมถึงผลงานที่หลากหลายของนักเรียนรุ่นปัจจุบัน ย่อมเป็นผลงานเชิงประจักษ์ ให้เรยีนาเชลีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ ในวงการศึกษาตลอดมา ในวาระที่น่าภาคภูมิใจนี้ ขอร่วมแสดงความยินดีและเชื่อว่า เรยีนาเชลีจะได้รับความศรัทธาเชื่อถือจากท่านผู้ปกครอง และมีความเจริญก้าวหน้าพัฒนายั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป